ครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับผมท่าน เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ วันนี้นะครับก็เป็น อี พี อี พี หนึ่งนะครับที่ผมนะฮะ มานะครับร่วมกับคณาจารย์นะครับที่ช่วย มาให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงผึ้งนะครับผม นะครับผมอันนี้เป็นเกี่ยวกับโครงการของชุมชนนะครับ สอน แนะนำนะครับส่งเสริมนะครับให้ ชาวบ้านนะครับมีอาชีพนะครับ เป็นอาชีพเกี่ยวกับการเลี้ยงผึ้งนะครับ ผลิตภัณฑ์จากไข่ผึ้งผลิตภัณฑ์จากน้ำผึ้งต่างๆนะครับผม นะครับวันนี้ก็มีคณาจารย์หลายฝ่ายนะครับ หลายพื้นที่นะครับมาให้ความรู้กับชาวบ้านนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับว่า วันนี้นะครับ คณาจารย์ทั้งหลายนะครับจะมี วิธีการนะครับทำกล่องผึ้งนะฮะ ทำกล่องผึ้ง วิธีการล่อผึ้งต่างๆนะครับผมก่อนที่จะพาไปชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเอ็มหมอกชิปตัวบ้านนอกนะครับ นี่ครับการนี้ก็ นะฮะ อันนี้เป็นการทำกล่องล่อผึ้งนะครับ ครับ นะฮะ การวัดองศานะครับ สำหรับไม้ที่ เอามาทำรังผึ้งนะครับที่ให้ผลดีที่สุดนะครับ ก็จะเป็นไม้อัดนะครับ ก็หาซื้อตามโฮมโปรหรือว่าร้านค้าวัสดุก่อสร้างทั่วไปได้นะครับ แผ่นละประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะครับแล้วก็ วัสดุในการทำก็จะเป็นปืนลมนะครับเลื่อยตะปูอะไรต่างๆนะครับ นะ อันนี้ก็มีชาวบ้านนะครับเข้าร่วมอบรมนะครับค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับมีทั้งผู้นำชุมชนนะครับ แล้วก็กลุ่มเลี้ยงผึ้งของตำบลนะครับผม นะฮะ ก็จะเป็นสูตรการทำกล่องล่อผึ้งนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู กล่องที่ทำแล้วสำเร็จนะฮะ นะครับ อันนี้ก็ กล่องที่คณาจารย์ทำไว้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ทำผึ้งเสร็จไปเรียบร้อยนะครับ นะฮะ อันนี้ก็อีกลูกหนึ่งนะครับ
นี่มัน
นะครับข้างในนะครับ ไม้อัดกลิ่นหอมเป็นไม้เดียวกันกับที่เอาไปทำลำโพงนะฮะผึ้งค่อนข้างที่จะชอบ โดยเฉลี่ยแล้วลังก็ ถ้าทำมาต้นทุนก็ไม่แพงครับประมาณร้อยกว่าบาทนิดๆนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปขึ้นอะไรเสร็จใส่กรอบใส่อะไรเสร็จทำฝาอะไรเสร็จก็เดี๋ยวจะเจาะรูนะฮะ สวยงามครับในการทำ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับก็ลองลองทักผมมาดูนะครับ ก็จะมีวิธีการทำนะครับว่าต้องวัดไม้ขนาดเท่าใดยังไงนะฮะเดี๋ยวผมอาจจะแนบไว้ให้ในท้ายท้ายคลิปนะครับผม ว่าต้องตัดแผ่นเท่าไหร่อะไรเงี้ยฮะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ในการที่อยากจะทำ ทำกล่องล่อผึ้งนะครับหรือเกี่ยวกับ ไข่ผึ้งนะฮะ ทางเราก็มีนะครับการ แนะนำนะครับปรึกษาได้นะครับแนะนำปรึกษาชี้แนะต่างๆนะครับช่องทางในการที่จะเลี้ยงผึ้งนะครับทำเป็นอาชีพเสริมหรือเป็นอาชีพหลักก็ได้นะครับผม ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะแนบเบอร์โทรไว้ให้เนาะ นะครับสามารถคุยกันได้นะครับ นะครับ อันนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้ช่องยาหม่องเชฟตัวบ้านนอกนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากพวกเรารออะไรล่ะครับกดเลยสิกดเลย